สมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีจัดงานวันสารทเดือนสิบประจำปี 2567 สืบสานประเพณีวัฒนธรรมภาคใต้ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 เวลา 9:30 น.สมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดงานวันสารทเดือนสิบประจำปี 2567 อย่างยิ่งใหญ่ ณ วัดราชประชุมชนาราม วัดท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงาน นายณัฐกิจ คงชุม ประธานจัดงานกล่าวรายงานพร้อมด้วย พระครูกาญจนปริยัติคุณ เจ้าอาวาสวัดราชประชุมชนาราม นายเสนอชูจันทร์ นายกสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรี นายสมพงษ์สายพัทลุง รองประธานกรรมการจัดงาน นายวีรชัย เกตเรน เลขานุการจัดงาน นายพีรศิษฐ์ สุขสวัสดิ์ นายธวัชชัย กฤตรัตนันท์ นายภิญญู ไกรสิทธิ์ นายประสานปานคง นายไพบูลย์ชาวทอง พันตำรวจโทจิรกิจ สุธากุล ที่ปรึกษาการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องชาวใต้และประชาชนเข้าร่วมงาน ทั้งนี้เพื่อการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีสารทเดือนสิบซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวภาคใต้ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงกตัญญูและการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วภายในงานเริ่มต้นด้วยขบวนหรับขนาดใหญ่และขนาดเล็กซึ่งเป็นสำรับอาหารที่บรรจุอาหารคาว อาหารหวานสำหรับการเซ่นไหว้บรรพบุรุษและขนมพื้นบ้านเช่น ขนมลา ขนมพอง ขนมกง และขนมบ้า แห่ไปรอบตัวเมืองกาญจนบุรีก่อนจะวนเข้าสู่ภายในสถานที่จัดงานวัดท่ามะขาม เพื่อร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ พิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีถวายพุ่มผ้าป่าสามัคคีเป็นต้นโดยมีประชาชนชาวใต้และประชาชนทั่วไปในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมอย่างคึกคัก บรรยากาศในงานยังเต็มไปด้วยความรื่นเริงจากการแสดงร่ายรำส่งเสริมประเพณีสารทเดือนสิบ การทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินที่ได้ถวายวัด เพื่อทำนุบำรุงศาสนาประเพณีชิงเปรต เพื่อบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับ โดยลูกหลานจะนำสิ่งของและอาหารรับประทานมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัวงานวันสารทเดือนสิบประจำปี 2567 ครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากชาวใต้ที่อาศัยในจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนทั่วไปเป็นจำนวนมาก ถือเป็นการรวมตัวของชุมชน ที่ไม่เพียงแต่เพื่อทำบุญและระลึกถึงบรรพบุรุษ แต่ยังเป็นโอกาสในการสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และสืบต่อไป สำหรับประเพณีการทำบุญสารทเดือนสิบเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของชาวภาคใต้ในประเทศไทย ซึ่งมีรากฐานมาจากความเชื่อทางพุทธศาสนาและความเคารพในบรรพบุรุษโดยประเพณีนี้จัดขึ้นในช่วงเดือน10 เดือนกันยายนถึงตุลาคม ตามปฏิทินจันทรคติไทย ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่วิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้รับอนุญาตจากยมโลกให้กลับมายังโลกมนุษย์ เพื่อรับบุญและสิ่งของจากลูกหลานที่มาของประเพณีสารทเดือนสิบ ตามคติความเชื่อของชาวใต้ เชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษหรือผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ทำบาปหรือไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรแห่งกรรม จะต้องอยู่ในนรกและถูกลงโทษตามกรรมที่ตนทำไว้ แต่ในช่วงเดือน10จะเป็นช่วงที่ยมบาลเปิดประตูให้วิญญาณเหล่านี้กลับขึ้นมารับบุญจากลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อช่วยลดทอนกรรม และให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญกุศลไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า
ผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องชาวบ้านท่ามะขามและก็พี่น้องชาวใต้ที่เคารพครับ งานวันนี้สำเร็จได้ก็เพราะ บารมีของหลวงพ่อ ที่ช่วยเราตลอดเวลานะครับ พวกเราพี่น้องชาวใต้ครับได้โปรดยกมือเพื่อด้วยที่เมตตาต่อเราและที่สำคัญท่านเพื่อให้กำลังใจกับพวกเรา พวกเราปรบมือเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดของเราด้วยครับ ท่าน ให้ความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องและผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยในนามของ ยังรักษาการนายกสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีต้องกราบขอโทษด้วยนะครับถ้าอะไรที่ผิดพลาดหรือไม่สมบูรณ์นะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณ